คุณผู้ฟังเคยรู้สึกหรือไม่ว่าชีวิตช่างคล้ายเดิม ปัญหาเดิม ผู้คนแบบเดิม เรื่องราวแบบเดิม ราวกับเทปเก่าที่ถูกเปิดซ้ำ ไม่รู้จักจบสิ้น บางคนเปลี่ยนงาน แต่ยังพบหัวหน้าเช่นเดิม บางคนเปลี่ยนคนรัก แต่บทอวสานยังเหมือนเดิม บางคนให้สัญญากับตนเองครั้งแล้วครั้งเล่าว่า คราวนี้จะไม่เป็นเช่นเดิมอีกแล้ว แต่ท้ายที่สุดก็ย้อนกลับมายืนณจุดเดิม ราวกับถูกดึงด้วยแรงที่มองไม่เห็น หากท่านเคยรู้สึกเช่นนี้ ขอให้รับรู้ไว้ก่อนอย่างหนึ่ง ท่านหาใช่คนอ่อนแอ ท่านหาใช่คนเขลา และท่านหาได้คิดไปเอง สิ่งที่ท่านกำลังประสบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่คือระบบระบบหนึ่งที่ทำงานอย่างเงียบงันอยู่เบื้องหลังชีวิตของผู้คนทั้งปวง พระพุทธองค์ทรงเรียกระบบนี้ว่า กรรม แต่กรรมหาใช่อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจกัน กรรมไม่ได้เริ่มที่มือ หากเริ่มที่ใจ คนจำนวนมากเข้าใจว่า กรรมคือการกระทำ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คำอธิบายนี้หาได้ผิด แต่ยังตื้นเกินไป เปรียบดังมองเพียงคลื่นทะเล โดยไม่เคยหยั่งลึกลงใต้น้ำ พระพุทธองค์ตรัสไว้สั้นนัก แต่แทงทะลุถึงแก่นว่า เจตนาหัง ภิกขเวกัมมังวทามิ เรากล่าวว่าเจตนานั่นแหละคือกรรม ถ้อยคำประโยคนี้หากเข้าใจอย่างแท้จริง ชีวิตทั้งแผงควบคุมย่อมแปรเปลี่ยน เพราะนั่นหมายความว่า กรรมที่แท้หาใช่สิ่งที่แสดงออกภายนอก แต่คือความตั้งใจที่เกิดขึ้นก่อนการกระทำ มือยังนิ่ง ปากยังสงบ แต่หากใจตั้งเจตนาขึ้นแล้ว ตรงนั้นเอง กรรมเริ่มถูกบันทึก ดังการเขียนรหัสก่อนสั่งให้โปรแกรมทำงาน ภาพให้เห็นชัดยิ่งขึ้น ลองนึกตามดู มีคนสองคนก้าวเข้าสู่วัดในวันเดียวกัน หย่อนเงินลงตู้บริจาคคนละ 1,000 บาทเท่ากัน เมื่อมองจากภายนอกทุกอย่างเหมือนกัน จำนวนเท่ากัน ท่าทางเท่ากัน พิธีการไม่ต่าง แต่ในสายตาของธรรม สองคนนี้อาจสร้างกรรมคนละโลก คนแรกหย่อนเงินลงไปพร้อมใจที่คิดว่า ถ่ายรูปไว้หน่อย ลงสื่อให้คนเห็น จะได้รู้ว่าเราเป็นคนดี ทำบุญแล้วขอให้ชีวิตดีขึ้น ขอให้ได้คืน ขอให้คุ้ม ใจเช่นนี้ไม่ผิดศีล แต่เต็มไปด้วยความอยาก อยากได้ภาพลักษณ์ อยากได้ผลตอบแทน อยากได้สิ่งแลกเปลี่ยน กรรมที่ถูกจารึกหาใช่การให้ แต่คือความโลภที่แฝงอยู่ในอาการของการให้ อีกคนหนึ่ง หย่อนเงินลงไปแล้วใจคิดเพียงว่า เงินอาจน้อย แต่ขอช่วยค้ำจุนพระศาสนา ให้คนรุ่นหลังยังมีที่พึ่ง เพียงเท่านี้ก็พอ ไร้คำขอ ไร้สัญญาแลกเปลี่ยน ไร้เงื่อนไข กรรมที่เกิดขึ้นหาใช่เพียงบุญ แต่คือการฝึกสละ เห็นหรือไม่ มือเหมือนกัน เงินเท่ากัน แต่ใจหันไปคนละทิศ และในโลกของจิต ทิศทางสำคัญยิ่งกว่าปริมาณ กรรมไม่ใช่โชคชะตา กรรมคือโปรแกรมที่ใจเรากำลังรันอยู่ ตรงจุดนี้หลายคนเริ่มท้อ คิดว่ากรรมเก่าแรงหนีอย่างไรก็ไม่พ้น แต่พระพุทธองค์ไม่ได้สอนเช่นนั้น ท่านสอนว่ากรรมเก่ามีอำนาจเพียงส่งสิ่งเข้ามากระทบ แต่หาได้บังคับใจเราให้ตอบสนองแบบใดแบบหนึ่ง เปรียบดังลูกศร กรรมเก่ายิงมาได้ แต่เรายังเลือกได้ว่าจะยื่นมือไปรับ หรือปล่อยให้มันตกลงดิน ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือก เพราะจิตทำงานโดยอัตโนมัติ คุกที่ไร้ลูกกรงชื่อว่าอุปทาน เคยหรือไม่ ใครกล่าววาจาแรงใส่เพียงไม่กี่วินาที แต่ใจกลับนำไปคิดทั้งวัน บางคราวลากยาวทั้งคืน เหตุการณ์จบแล้ว แต่ความทุกข์ยังหมุนต่อ สิ่งที่ทำให้ทุกข์ไม่สิ้นไม่ใช่วาจาของเขา แต่คือการที่ใจเราเข้าไปยึด พระพุทธองค์เรียกสิ่งนี้ว่าอุปทาน แปลอย่างชาวบ้านคือ การยึดว่านี่คือเรา นี่คือของเรา จากเดิมเป็นเพียงความโกรธเกิดขึ้น กลับกลายเป็นฉันโกรธ จากเดิมเป็นเพียงถ้อยคำหนึ่งประโยค กลับกลายเป็นศักดิ์ศรีของฉันถูกเหยียบ เมื่อคำว่าฉันปรากฏ คุกก็สร้างเสร็จทันที ไร้เหล็กดัด ไร้ลูกกรง แต่หลุดออกได้ยากยิ่ง วงจรที่หมุนทุกวันโดยไม่รู้ตัว สิ่งมากระทบ เสียง สีหน้า ถ้อยคำ เหตุการณ์ เพียงเท่านั้น ยังไม่ดี ไม่เลว ใจเริ่มรู้สึก พอใจ ไม่พอใจ สุข ทุกข์ เกิดตามธรรมชาติ ใจเริ่มอยาก อยากให้หาย อยากให้เปลี่ยน อยากเอาคืน อยากหลบหนี จากนั้นใจเข้าไปยึด ยึดว่าความรู้สึกนี้คือเรา ความคิดนี้คือเรา เรื่องนี้คือของเรา เพียงเท่านี้ กรรมใหม่ก็เกิดโดยไม่ต้องลงมือทำสิ่งใด นี่เองคือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาด หลายคนโทษเหตุภายนอกว่า หากเขาไม่พูดเช่นนั้น เราคงไม่โกรธ แต่ธรรมะชี้ให้เห็นว่า ถ้อยคำเป็นเพียงตัวกระทบ ความทุกข์เกิดจากใจที่เข้าไปยึด นี่หาใช่การตำหนิตนเอง แต่คือการคืนอำนาจกลับสู่มือของเรา เพราะหากความทุกข์เกิดจากผู้อื่นทั้งหมด เราก็ทำสิ่งใดไม่ได้เลย แต่เมื่อความทุกข์เกิดที่ใจ ทางออกย่อมปรากฏ ประตูบานแรกของอิสรภาพ ประตูบานนี้ไม่ใช่การหนีโลก ไม่ใช่การบังคับผู้อื่นให้เปลี่ยน และไม่ใช่การกดอารมณ์ แต่คือการเห็น เห็นว่าความคิดคือความคิด อารมณ์คืออารมณ์ มันเกิด มันตั้งอยู่ แล้วมันก็ดับไป โดยไม่ต้องมีคำว่าเราเข้าไปแทรก ตรงจุดนี้เอง พระพุทธองค์เรียกว่าสติ สติแบบรู้ทัน สติของผู้ดู หาใช่สติของผู้เล่น และตรงนี้เองที่วงจรกรรมเริ่มชะงัก
วินาทีที่จิตจะเผลอ และศิลปะของการถอยออกมา โดยไม่หนี ไม่กดข่ม เมื่อเราเห็นแจ้งแล้วว่า กรรมหาได้เริ่มที่มือ หาได้เริ่มที่ปาก หากเริ่มที่ใจ เมื่อเราเริ่มเข้าใจแล้วว่า อุปาทานคือกุญแจมือที่จิตสวมให้ตนเอง และความทุกข์เป็นอันมาก หาได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากใจที่เผลอเข้าไปเป็นโลกนั้นเสียเอง คำถามถัดมาซึ่งสำคัญยิ่งนักคือ ในชีวิตจริง ในวินาทีที่อารมณ์พุ่งพล่าน เราจะทำเช่นไร โดยไม่กดมัน ไม่หนีมัน และไม่ปล่อยให้มันสร้างกรรมใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะหากกล่าวกันตามตรง ยามจิตสงบ ใครๆก็เข้าใจทำได้ แต่ในยามเลือดขึ้นหน้า ใจสั่นไหว ถ้อยคำกระแทกหัวใจ ตรงนั้นต่างหากคือสนามจริงของชีวิต เสี้ยววินาทีที่ชี้ชะตาทั้งวงจรในชีวิตของผู้คน กรรมใหม่จำนวนมาก หาได้เกิดจากเรื่องใหญ่โต แต่เกิดจากเสี้ยววินาทีเพียงเล็กน้อย เสี้ยววินาทีที่ใครบางคนกล่าวถ้อยคำหนึ่ง ใจเราสะดุ้ง แล้วเราเผลอตอบสนอง คำว่าเผลอคือหัวใจของเรื่องทั้งหมด เผลอพูด เผลอคิด เผลอแสดงสีหน้า เผลอเก็บไปครุ่นคิดต่อ เผลอเล่าให้ผู้อื่นฟัง เผลอหล่อเลี้ยงอารมณ์นั้นให้ยืดยาว ทุกอย่างเกิดเร็ว เร็วจนเราคิดว่าห้ามไม่ได้ แต่พระพุทธองค์หาได้สอนให้เราไปห้าม ท่านสอนให้เห็นก่อน สติอยู่ที่ช่องว่าง สติหาได้มาทีหลังอารมณ์ หากปรากฏที่ช่องว่าง คนจำนวนมากเข้าใจว่า สติคือการมีสติหลังจากโกรธแล้ว หรือหลังจากเผลอพูดไปแล้ว แต่แท้จริง สติทำงานในช่องว่างอันบางเฉียบ ระหว่างสิ่งที่มากระทบกับการตอบสนองของใจ ช่องว่างนี้เล็กนัก บางดั่งเส้นผม แต่หากเห็นได้ชีวิตย่อมเปลี่ยน ภาพให้เห็นชัด ลองนึกภาพตาม มีผู้หนึ่งกล่าวถ้อยคำแทงใจคุณ โดยปกติเรื่องจะดำเนินเช่นนี้ ได้ยิน โกรธ ตอบโต้ เสียใจภายหลัง แต่ธรรมะสอนให้ชะลอหนึ่งจังหวะ ไม่ใช่เพื่อกด แต่เพื่อดูให้เป็นเช่นนี้แทน ได้ยิน รู้ว่าใจสะดุ้ง เห็นความโกรธ ยังไม่ต้องทำสิ่งใด จุดสำคัญที่สุดคือการเห็นความโกรธ โดยไม่กลายเป็นผู้โกรธ ขอให้ฟังให้ลึก นี่คือแก่นแท้ ความโกรธ หาใช่ศัตรู ความโกรธ หาใช่ของต้องห้าม หาใช่สิ่งที่ต้องรีบกำจัด มันเป็นเพียงอาการหนึ่งของจิต ดั่งคลื่น ดั่งลม ดั่งเมฆ ปัญหาไม่ใช่คลื่น แต่คือการที่เรากระโจนลงไปว่ายในคลื่นนั้นครั้งแล้วครั้งเล่า ศิลปะของการถอยโดยไม่หนีไม่กดข่ม ตรงนี้ขออธิบายอย่างเป็นลำดับเพื่อให้ใช้ได้จริงในชีวิต ขั้นที่ 1 ยอมรับว่ามันเกิดแล้ว ไม่ต้องแข็ง ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องรีบทำดี เพียงรับรู้ตรงๆว่า ตอนนี้มีความโกรธเกิดขึ้น ตอนนี้ใจไม่พอใจ ตอนนี้มีความอยากตอบโต้ แค่นี้ยังไม่ต้องแก้ ยังไม่ต้องตัดสิน เพียงรู้ ขั้นที่ 2 เปลี่ยนประโยคในใจ จากที่เคยว่า ฉันโกรธ ฉันทนไม่ได้ ค่อยๆ เปลี่ยนเป็น มีความโกรธกำลังเกิดขึ้น มีความคิดอยากตอบโต้ผุดขึ้นมา เพียงเปลี่ยนถ้อยคำ ตำแหน่งของ ฉัน ก็เคลื่อนแล้ว จากผู้เล่นสู่ผู้ดู ขั้นที่ 3 ดูอาการในกาย ความโกรธมิได้ลอยอยู่ในอากาศ มันมีร่างกายของมัน สังเกตดูว่า อกแน่นหรือไม่ ลมหายใจถี่ขึ้นหรือไม่ มือเกร็งหรือไม่ กายร้อนขึ้นหรือไม่ เพียงดู ดังหมอดูอาการ ยังไม่ต้องรักษา เมื่อดูเช่นนี้ จิตจะค่อยๆ ถอยออกมาเอง วินาทีที่หลายคนไม่เคยพบ หากสามขั้นนี้เกิดขึ้น บางสิ่งจะปรากฏ อารมณ์ที่เคยดูใหญ่จะเริ่มอ่อนแรง ไม่ใช่เพราะเราชนะ แต่เพราะเราไม่หล่อเลี้ยงมัน ดั่งไฟที่ไร้ผู้เติมฟืน ตรงนี้เองกรรมใหม่ถูกหยุด ขอกล่าวให้ชัด กรรมใหม่หาได้หยุดเพราะเราเป็นคนดีขึ้น แต่หยุดเพราะเราไม่เข้าไปยึด เมื่ออุปาทานไม่เกิดคำว่าฉันไม่แทรก กรรมย่อมไร้ที่ตั้ง ปล่อยวางไม่ใช่การกด หลายคนเข้าใจผิด คิดว่าปล่อยวางคือการไม่รู้สึก ต้องนิ่ง ต้องเฉย ต้องไม่โกรธ นั่นคือการกด และการกดคือการสะสม ปล่อยวางที่แท้คือ การรู้สึก แต่ไม่เข้าไปเป็นเจ้าของ รู้ว่ามีแต่ไม่เซ็นรับ จุดที่ชีวิตเริ่มเปลี่ยนไม่ใช่ วันที่ความโกรธหายไปหมด แต่คือวันที่เราเห็นว่า ความโกรธมาแล้วก็ไปได้ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อทุกความคิด ตั้งแต่วินาทีนั้น อิสรภาพเล็กๆ จะค่อยๆ เพิ่มขึ้น กรรมเก่าและกรรมใหม่ กรรมเก่าอาจส่งผู้คนเดิม สถานการณ์เดิมเข้ามาในชีวิต แต่กรรมเก่าไม่มีอำนาจบังคับให้เราตอบสนองแบบเดิม สิ่งที่เปลี่ยนได้อยู่ที่วินาทีรู้ทัน จากผู้ถูกลากสู่ผู้เลือก จากเรือไร้หางเสือ สู่เรือที่มีทิศ ไม่ใช่ทิศของโลก แต่เป็นทิศของใจ สติไม่ใช่การห้ามอารมณ์ แต่คือการเห็นอารมณ์โดยไม่เข้าไปเป็นมัน เมื่อเห็นได้ อุปาทานไม่เกิด เมื่ออุปาทานไม่เกิด กรรมใหม่ย่อมไม่ถูกสร้าง วังวนที่เคยหมุนจะค่อยๆ ชะลอแล้วสงบลง นี่ไม่ใช่เรื่องของนักบวช ไม่ใช่เรื่องของคนว่าง แต่คือศิลปะของการมีชีวิต โดยไม่ต้องทุกข์ซ้ำ
คนบางคน เหตุใดจึงกระทบใจเราได้ลึกยิ่งกว่าผู้ใดในโลก และการถอนรากวงจรเก่า ซึ่งไม่ใช่เพียงการหยุดไว้ชั่วคราว เมื่อเราเดินทางมาถึงตรงนี้ ใจย่อมเริ่มแลเห็นแล้วว่า รากแห่งปัญหามิได้ตั้งอยู่ที่อารมณ์ และก็มิได้ฝังอยู่ในเหตุการณ์ภายนอก หากแต่อยู่ณจุดที่ใจเราเผลอเข้าไปผูกพันคำถามถัดมาซึ่งลึกกว่าเดิม ตรงกว่าเดิม และจริงยิ่งกว่าเดิมก็คือ เหตุใดถ้อยคำเดียวกัน เมื่อออกจากปากคนหนึ่ง ใจเรากลับนิ่งเฉยราวสายลมผ่าน แต่เมื่อออกจากปากของใครอีกคน กลับแทงทะลุถึงส่วนลึก สะเทือนจนใจสั่น มือเย็น และความคิดวนเวียนไม่รู้จบ หากสติของเรายังทำงานอยู่เพียงระดับอารมณ์ ก้อนนี้เองคือการพาสติเข้าไปพินิจในระดับที่ละเอียดกว่านั้น คือระดับของความสัมพันธ์มิใช่ความสัมพันธ์ภายนอกที่ตาเห็น หากคือความสัมพันธ์ระหว่างใจของเรากับภาพของใครบางคนที่ใจเราสร้างไว้ คนที่กระทบใจเราอย่างรุนแรงมิใช่เพราะเขารุนแรง หากเพราะเขาแตะต้องถึงราก ขอให้ฟังตรงนี้ให้แจ่มชัด เพราะผู้คนมากมายไม่เคยเห็นจุดนี้มาก่อน ผู้ที่ทำให้เราโกรธง่าย เศร้าไหว หรือหวั่นไหวเกินเหตุ มักไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือคนที่เราเคยคาดหวัง เราเคยผูกคุณค่า เราเคยปรารถนาการยอมรับ หรือเราเผลอฝากตัวตนบางส่วนไว้กับเขา กล่าวให้ชัดยิ่งขึ้นก็คือ เขาไม่ได้แตะต้องเพียงอารมณ์ หากแตะต้องตัวตนที่เราเคยสร้างไว้ในใจ ครั้นเมื่อตัวตนนั้นสั่นคลอน ใจทั้งดวงย่อมสั่นตามโดยมิอาจหลีกเลี่ยง วงจรเก่าที่ซ่อนเร้นในความสัมพันธ์ ลองพิจารณาวงจรนี้อย่างเนิบนาบ มีใครบางคนกล่าวคำหรือกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ใจเราไม่ได้เพียงรับรู้ แต่กลับตีความในฉับพลัน การตีความนั้นผูกโยงกับเรื่องเก่า ความจำเก่า หรือบาดแผลที่ยังไม่ได้คลาย ใจจึงตอบสนองรุนแรงเกินกว่าขนาดของเหตุการณ์จริง วงจรเดิมจึงถูกตอกย้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่แหละคือเหตุที่ความสัมพันธ์บางอย่าง ดูราวกับไม่เคยเคลื่อนไปไหนมิใช่เพราะอีกฝ่ายไม่แปรเปลี่ยน แต่เพราะใจเรายังตอบสนองจากรากเดิมอยู่เสมอ สติในระดับความสัมพันธ์ สติในระดับนี้ไม่ใช่เพียงรู้ว่าโกรธ หากคือการรู้ว่า โกรธเพราะสิ่งใดโดยแท้ นี่คือก้าวที่ละเอียดลึกยิ่งขึ้น จากเดิมที่เพียงรู้ว่า ความโกรธได้เกิดขึ้นแล้ว ก้อนนี้ชวนให้พินิจต่อไปว่า ความโกรธนี้กำลังพิทักษ์สิ่งใดอยู่ เพราะอารมณ์อันรุนแรงมักไม่ใช่เรื่องของปัจจุบันล้วนๆ แต่มันกำลังยืนเฝ้าบางสิ่งที่ฝังอยู่ในใจเรา อาจเป็นความกลัวว่าจะไม่ถูกรัก ความกลัวว่าจะไร้คุณค่า ความกลัวว่าจะถูกทอดทิ้ง ความกลัวว่าจะไม่เป็นที่ยอมรับ เมื่อเห็นถึงตรงนี้ ใจจะเริ่มเข้าใจว่า อารมณ์ไม่ได้เลวร้าย มันเพียงทำหน้าที่เฝ้ารากเดิมของเราอยู่เท่านั้น
การถอยออกมาในความสัมพันธ์โดยไม่ตัด ไม่หนี เมื่อใครเห็นรากมักอยากตัด อยากหนี อยากห่าง แต่การถอนรากมิได้จำต้องตัดผู้ใดออกจากชีวิต หากคือการถอนอุปทานออกจากความสัมพันธ์นั้น การดูโดยไม่หนีมีจุดสำคัญอยู่ 3 ประการ ประการที่ 1 เห็นบทบาทที่ใจเราเผลอรับ ถามตนเองอย่างแผ่วเบาว่า ในความสัมพันธ์นี้ ใจเรากำลังสวมบทใดอยู่ บทผู้ต้องพิสูจน์คุณค่า บทผู้ต้องถูกรัก บทผู้ต้องไม่พลาด บทผู้ต้องไม่ถูกทอดทิ้ง เพียงเห็นบทโดยไม่กล่าวโทษตนเอง วงจรเก่าย่อมเริ่มคลายตัว ประการที่ 2 แยกคนตรงหน้าออกจากภาพในใจ บ่อยครั้งสิ่งที่เรากำลังโกรธมิใช่คนตรงหน้าโดยแท้ หากคือภาพเก่าที่ใจเราซ้อนทับเขาไว้ ครั้นเมื่อสติเห็นว่า นี่ไม่ใช่เขาล้วนๆ แต่คือภาพเดิมในใจเรา แรงกระแทกจะอ่อนลงในทันที ประการที่ 3 คืนภาระให้ความจริงมิใช่ทุกความสัมพันธ์จำต้องแบกความหมายใหญ่หลวง บางคนเป็นเพียงคนคนหนึ่งมิใช่คำตอบของชีวิตมิใช่เครื่องยืนยันคุณค่า และมิใช่ผู้ตัดสินว่าเราดีพอหรือไม่ เมื่อใจคืนภาระ ความสัมพันธ์ย่อมกลับสู่ขณะที่ควรเป็น วินาทีที่รากเริ่มคลาย การถอนรากมิได้เกิดจากการคิดใหม่ หากเกิดจากการเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นว่าทุกคราที่คนผู้นี้กล่าวเช่นนี้ ใจเราสั่นเพราะเหตุใด เห็นโดยไม่รีบแก้ ไม่รีบเข้มแข็ง ไม่รีบดี แล้ววันหนึ่ง คุณจะสังเกตเห็นว่า เหตุการณ์เดิม คนเดิม ถ้อยคำเดิม แต่ใจของคุณไม่ได้กระโจนลงไปดังเดิมมิใช่เพราะใจชา หากเพราะรากนั้นเริ่มไร้สิ่งให้ยึดเกาะ สรุปใจของก้อนนี้ คนบางคนกระทบใจเราอย่างแรง เพราะเขาแตะต้องรากตัวตนที่ใจเราเคยผูกไว้ สติในระดับความสัมพันธ์มิใช่การแปรเปลี่ยนผู้อื่น หากคือการเห็นบทบาท ภาพซ้อน และความคาดหวังที่ใจเราแบกอยู่ เมื่อเห็นบ่อยพอ อุปทานย่อมคลายลงเอง วงจรเก่ามิได้หยุดเพราะการหลีกหนี หากหยุดเพราะมันไม่มีรากให้ยึดเกาะอีกต่อไป และณจุดนั้นเอง ความสัมพันธ์จากมิใช่สนามแห่งทุกข์ หากกลายเป็นพื้นที่ฝึกใจอย่างอ่อนโยน และเป็นอิสระเพิ่มขึ้นทีละน้อย